สวัสดีครับพ่อครับอ้ายเด่นครับมื้อนี้มีเมนูมาเสนอครับ เป็นยำหอยแครงนะครับยำหอยแครงใส่ตะไคร้ครับ ใส่สมุนไพรหลายๆพริกแดงๆผักมื้อนี้อ้ายเด่นมานำเสนอผักแบบบ้านๆครับ อันนี้เป็นผักติ้วครับผักติ้วบ้านเฮาอ้ายเด่นไปได้มาตลาดนัดครับแล้วก็ผักหนอกหรือบัวบกครับแล้วมะระขี้นก ชุดนี้อ่อนดีครับอ่อนหมดซื้อมาหลายอยู่เหมือนมะเขือม่วงถั่วพูสลัดแก้วครับก็มีสลัดแหน่จักหน่อยครับ จะได้ก็ขอบคุณผู้เข้ามารับชมติดตามช่องอ้ายเด่นเนาะผู้ใดก็บ่ทันกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ก็อย่าลืมกดนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ หลายคนจะถามครับเพื่อนหลังอ้ายเด่นก็ได้คำแนะนำมาแล้วครับปกติถ้าเฮาเป็นพื้นหลังขาวหรือทำให้แสงของอันเนี้ยมันก็ลดลงครับความชัดของภาพลดลงอันนี้เป็นเหตุผลที่อ้ายเด่นเอาเป็นฉากหลังผ้าขาวม้าครับเพราะว่าพื้นหลังเนี่ยเป็นสีสีครีมสีครีมมันก็ออกโทนขาวมันก็สะท้อนกันครับครับมากินครับบัดนี้ซิมคำแรกคำใหญ่ๆมาครับแนวแซ่บอยู่กับผู้มักครับพี่น้องอยากอันไหนกินอันนั้นครับจัดไปอืมอืมแซ่บแซ่บเมนูกับแกล้มแต่เฮามากินกับผักบ้านๆครับอืมสดนี่มะระอ่อนดีเลยแกมผักอืมยำหอยแครงใส่ตะไคร้เข้ากันนี่ครับผักบ้านๆเฮาเหมือนกันนะเรื่องเดียวอืมโอ้ยเห็นผักติ้วอยากกินกับก้อยสมๆหวานๆอืมแกงใส่ปลากระแซ่บผักติ้วเพิ่มความสมครับอืม เมนูกินผัก หอยแครงสดดีครับ เมนูยั่วน้ำลายอีหลี ถั่วพูก็อ่อนครับชุดนี้ มะระถั่วพูอ่อนดี บางชุดเราไปซื้อตลาดแก่ <laughs> แต่ล็อตนี้ใช้ได้ครับ ส้มมะระขี้นก อืม หลายครับ คลุกน้ำจ้ำครับ กรอบ มะเขือม่วง ไปได้กินกับป่นแซ่บ ผักกรอบๆครับ อืม ผัก เครื่อง เผ็ดมากครับบัดนี้ตามหลัง อืม เผ็ดตามหลัง ต้องมีหมู่กินเนาะ เมนูนี้ เมนูกับแกล้ม อืม เผ็ด โอ้ย กินเพียวๆออกหอนท้องครับมัน หวานแบบเบิดแล้วครับ มีแต่เครื่องหลาย เผ็ด อืม เมนูนี่กับแกล้มครับชัวร์ๆเลย เอาละครับ จั่งใดกะ อ้ายเด่นพามากิน ยำหอยแครง ยำตะไคร้หอยแครงครับ ยำตะแคงหอยไข่บ่รู้กัน แต่ผักหลายๆ รสชาติก็โอเคครับใช้ได้ครับ แกงผักบ้านๆ ก็บ่มีอิหยังหลายมาฝากครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คือเก่าล่ะครับ อ้ายเด่นก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอด